สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะ รายการที่นำเสนอทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีก10สถานีทั่วประเทศนะคะ รายการนี้ค่ะสร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าสสวทนะคะ และวันนี้เช่นเคยค่ะ อยู่กับทรายกุณฑาสายพรหมและคุณเกศพานารินทร์คุ้มรอดสวัสดีค่ะคุณเกศค่ะ
สวัสดีค่ะคุณทรายสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
วันนี้คุณเกศมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาฝากคุณผู้ฟังคะ
ค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวของการที่มีพฤติกรรมการกินอาหารซ้ำๆนะคะแล้วก็เลยกลายเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งโรคที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้ก็คือลำไส้รั่วค่ะคุณทราย
ฟังแล้วน่ากลัวมากๆเลยลำไส้รั่วเป็นยังไงคะ
ค่ะลำไส้รั่วนะคะจะเกิดจากการที่อาหารย่อยไม่เสร็จนะคะแล้วก็มีอาหารขนาดใหญ่ค่ะหลุดเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะจนกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมค่ะร่างกายของเราค่ะก็จะต้องเร่งสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อรับมือนะคะหากมีเชื้อโรคจากลำไส้หลุดเข้าไปนะคะก็จะไปติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะคะก็จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะตั้งแต่บนใบหน้าของเราเลยค่ะก็คือสิวรักษาไม่หายนะคะผื่นผิวหนังไม่ทราบสาเหตุค่ะแล้วก็เกิดเป็นภูมิแพ้นะคะแล้วก็แพ้อาหารอ่อนเพลียเรื้อรังหอบหืดนะคะลำไส้แปรปรวนค่ะก็เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะปลายประสาทอักเสบนะคะต่อมหมวกไตบกพร่องซึ่งเรียกว่าหลายอาการเลยค่ะจากลำไส้รั่วนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้ลำไส้รั่วได้คะ
ค่ะหากจะมีสิ่งใดที่ทำให้ลำไส้รั่วได้นะคะนั่นก็คงจะไม่พ้นเป็นสิ่งที่สัมผัสกับลำไส้อยู่เป็นประจำนั่นก็คืออาหารและยาค่ะทั้งนี้นะคะก็ยังมีข้อมูลอีกค่ะว่าความเครียดนะคะก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะ ถ้าเรายิ่งคนที่ชอบรับประทานอาหารจำพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลขัดขาวนะคะยิ่งจะไปกระตุ้นให้เกิดยีสต์ในร่างกายมากกว่าปกติค่ะก็เลยกลายเป็นแหล่งชุมนุมยีสต์นะคะเพื่อคอยก่อกวนผนังลำไส้จนทำในที่สุดลำไส้ของเราก็จะรั่วได้ค่ะซึ่งอีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะนั่นก็คือพฤติกรรมการบริโภคของหนุ่มสาวหรือว่าคนเมืองค่ะเวลาที่นึกอะไรไม่ออกว่าจะรับประทานอะไรในแต่ละมื้อก็อาจจะไปสั่งแต่เมนูซ้ำๆเดิมๆอย่างเช่นพวก กินพวกข้าวมันไก่กินข้าวขาหมูแล้วก็กินซ้ำๆติดต่อกันนะคะลำไส้รั่วค่ะก็จะถามหาแน่นอนเพราะว่าร่างกายจะได้รับสารอาหาร เดิมๆซ้ำซากนะคะจนลำไส้ของเราค่ะไม่ชินกับความหลากหลายของอาหารนะคะสารเคมีตกค้างในอาหารจานนั้นค่ะก็จะเข้าไปสะสมในลำไส้ตลอดเวลานะคะและเมื่อถึงจุดหนึ่งค่ะก็จะออกฤทธิ์ทำร้ายจนกลายเป็นลำไส้รั่วได้เช่นกันค่ะส่วนยานะคะที่ทำร้ายลำไส้ก็คงหนีไม่พ้นพวกยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดยาปฏิชีวนะทั้งหลายนะคะซึ่งจะออกฤทธิ์ทำลายเชื้อแบคทีเรียค่ะโดยไม่เลือกว่าจะเป็นเชื้อดีหรือเชื้อร้ายเลยนะคะจนไม่มีแบคทีเรียตัวดีค่ะคอยมารักษาสมดุลนะคะลำไส้ก็จะอ่อนแอแล้วก็ทำงานผิดปกติได้ค่ะ
ค่ะอย่างที่คุณเกตบอกนะคะว่าสาเหตุหลักอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือความเครียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในภาวะนี้คุณหมอนะคะจะเรียกว่าสมองสั่งไส้ค่ะ
เป็นยังไงคะสมองสั่งไส้
ค่ะเพราะว่าเมื่อเราเครียดนะคะสมองค่ะก็จะไปหลั่งฮอร์โมนบางชนิดออกมานะคะแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายหลายทางเลยค่ะรวมถึงการบีบตัวของลำไส้ด้วยนะคะอย่างที่เคยได้ยินกันว่าเครียดลงกระเพาะหรือว่าเครียดลงลำไส้นั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังจะมีสาเหตุยิบย่อยอื่นๆนะคะอย่างเช่นพวกโรคตับค่ะเนื่องจากว่าตับมีหน้าที่ขับสารพิษนะคะเมื่อตับทำงานผิดปกติค่ะสารพิษจึงถูกส่งต่อไปสู่ลำไส้นะคะก็จะทำให้ลำไส้ของเราอ่อนแอได้เช่นกันค่ะหรือว่าผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะคะก็จะทำให้ลำไส้ของผู้ป่วยค่ะบีบตัวช้าหรือว่าเป็นอาการลำไส้ขี้เกียจนะคะก็จะทำให้มีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารย่อยช้าโอกาสที่ลำไส้จะไปสัมผัสกับอาหารที่หมักหมมก็จะมีระยะเวลานานขึ้นนะคะ ก็ทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อจนกลายเป็นลำไส้รั่ว มากตามเป็นลำดับขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งลำไส้รั่วนี่คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนิดนึงค่ะว่าลำไส้รั่วเนี่ยรั่วตรงไหนแล้วก็จะเป็นแผลใหญ่เหมือนกระเพาะทะลุหรือเปล่าคะ
ค่ะถ้าหากว่าเราลองจินตนาการถึงอวัยวะในช่องท้องนะคะก็จะพบว่าท่อกล้ามเนื้อยืดหยุ่นที่ขดวนไปวนมานั่นก็คือลำไส้เล็กค่ะก็ในลำไส้เล็กนะคะจะประกอบไปด้วยชั้นกล้ามเนื้อ4ชั้นค่ะชั้นในสุดที่สัมผัสกับอาหารนะคะก็จะมีลักษณะเป็นลอนคลื่นค่ะและผิวบนลอนคลื่นทั่วทั้งลำไส้นี้ก็จะมีวิลไลนะคะหรือว่าเนื้อเยื่อส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายกับขนแปรงอีกราวประมาณ3ล้านเส้นค่ะแต่ละเส้นนะคะก็จะมีเซลล์ดูดซึมอาหารประมาณ 5,000 เซลล์นะคะ และบนวิลไลแต่ละเส้นค่ะก็ยังถูกปกคลุมไปด้วยขนแปรงขนาดจิ๋วด้วยนะคะเรียกว่าไมโครวิลไลค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ที่จะดูดซึมด้วยค่ะและจุดรั่วที่แท้จริงก็คือบริเวณ เซลล์ดูดซึมสารอาหารบนวิลไลนั่นเองค่ะ ซึ่งเกิดจากความผิดปกติหรือว่าสูญเสียฟังก์ชันการทำงานจากสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะจนทำให้โมเลกุลสารอาหารหลุดรั่วเข้าไปได้ง่ายค่ะ แล้วก็เป็นการรั่วกระจายทั่วลำไส้เล็กนะคะ ทั้งเยอะและเล็กจนบางครั้งค่ะส่องกล้องก็ยังแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ
บางครั้งก็ไม่สามารถส่องกล้องมองแทบจะไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้อะไรจะเป็นสัญญาณเตือนล่ะคะว่าลำไส้รั่วแล้ว
ใช่แล้ว ค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะก็จะมีระบบเตือนภัยในตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะมีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นนะคะ หากพบว่ามีสิ่งบอกเหตุเหล่านี้นะคะ ทั้ง3อาการนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะค่ะว่าคุณกำลังเข้าสู่ภาวะลำไส้รั่วได้นะคะ นั่นก็คือ 1 ปวดท้องบ่อยๆค่ะ ปวดบ่อยแบบไม่มีสาเหตุด้วยนะคะ 2 ค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อ กินอะไรเข้าไปก็ไม่ย่อย เกิดลมในท้องอึดอัด แล้วก็ไม่สบายตัวค่ะ และสุดท้ายนะคะ ท้องเสียค่ะ ไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปก็ถ่ายท้องง่ายกว่าปกตินะคะ จะต้องวิ่งเข้าออกห้องน้ำตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งอาการเบื้องต้นนี้ก็อาจจะดูว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะมีอันตราย แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติคุณผู้ฟังตกอยู่ในภาวะลำไส้รั่ว แล้วเมื่อใดที่พบเจออาการเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้รบกวนชีวิตประจำวันได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยทางรายการก็ขอแนะนำให้ไปพบแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากการไปพบแพทย์แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเกิดอาการลำไส้รั่ว เราจะทำอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะโรคลำไส้รั่วนะคะเป็นโรคที่วินิจฉัยตรงตัวได้ยากค่ะซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าถ้าพบว่าตัวเองมีสัญญาณ3อย่างนั้นก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์นะคะซึ่งคุณหมอค่ะก็จะให้กลืนแป้งหรือว่าน้ำตาลโมเลกุลขนาดใหญ่นะคะเพื่อดูสิ่งตกค้างในปัสสาวะค่ะถ้าพบว่าน้ำตาลในปัสสาวะนั้นไม่ผ่านการย่อยเลยแสดงว่าเกิดอาการลำไส้รั่วแล้วแน่ๆค่ะหรือว่าถ้ามีอาการของโรคข้างต้นร่วมด้วยนะคะคุณหมอก็จะค่อยๆรักษาไปตามอาการค่ะก็เพราะฉะนั้นค่ะก็จะเป็นที่ตัวเราและคุณหมอนะคะก็จะรักษาควบคู่กันไปโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อเป็นการฟื้นฟูลำไส้ค่ะซึ่งทำอย่างไรเมื่อไส้รั่วนะคะนั่นก็คือเราต้องไปดูที่สาเหตุค่ะคืออยู่ที่อาหารยาแล้วก็ความเครียดนะคะซึ่งทางออกที่ดีที่สุดก็คือจะต้องแก้ด้วยการปรับเปลี่ยนอาหารค่ะลดการใช้ยานะคะแล้วก็ ปรับสภาพจิตใจนะคะที่สำคัญค่ะปรับอาหารด้วยการลดกินแป้งแล้วก็น้ำตาลขัดขาวนะคะแต่ให้หันมากินข้าวไม่ขัดสีค่ะขนมปังโฮลวีตหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะกินอาหารให้หลากหลายขึ้นนะคะเพื่อลดความเสี่ยงลำไส้ที่จะได้รับสารอาหารแล้วก็สัมผัสกับสารเคมีชนิดเดียวกันนานๆนะคะกินผักกินผลไม้แล้วก็ดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะเพื่อเป็นการช่วยการทำงานของทางเดินอาหารทั้งระบบนะคะรวมถึง งดเครื่องดื่มที่เป็นกาเฟอีนแอลกอฮอล์นะคะซึ่งเป็นตัวดีเลยล่ะค่ะที่จะไปกระตุ้นลำไส้ให้เกิดการทำงานผิดปกตินะคะที่สำคัญค่ะควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะเคยกินมื้อไหนช่วงเวลาไหนก็ควรที่จะทำให้ได้ตรงกันทุกวันนะคะไม่จำเป็นต้องกินมื้อเช้าตอน 7 โมงหรือว่ากินมื้อเที่ยงตอนเที่ยงตรงหรือว่ากินมื้อเย็นตอน 6 โมงเย็นนะคะเพราะว่านาฬิกาลำไส้ของแต่ละคนเดินไม่พร้อมกันอยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งวิธีการที่คุณเกดบอกไปก็เป็นวิธีการที่ในส่วนของปรับอาหารใช่ไหมคะและในส่วนของการลดยาเราต้องลดยายังไงบ้างคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะบางครั้งนะคะการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะก็อาจจะทำให้คุณได้ยาถุงเบ้อเร่อมาจากโรงพยาบาลเลยนะคะซึ่งถ้าหากป่วยไม่มากอย่างเป็นไข้หวัดมีไข้อ่อนๆนะคะเมื่อยล้าพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะบางครั้งนะคะควรลองที่จะปล่อยให้ร่างกายเยียวยาตัวเองนะคะแล้วก็หันมาใช้วิธีการธรรมชาติใช้สมุนไพรนะคะซึ่งจะเป็นการงดการใช้ยาค่ะแล้วก็ให้หันมาพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะออกกำลังกายเบาๆค่ะให้ร่างกายมีแรงสู้กับเชื้อโรคนะคะแล้วก็บำรุงตัวเองนะคะด้วยอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง5หมู่ค่ะเท่านี้ค่ะก็จะ เลิกกังวลกับการรับประทานยาได้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะซึ่งก็ปรับอาหารไปแล้วลดการใช้ยาไปแล้วมาส่วนของการปรับสภาพจิตใจกันบ้างค่ะ
ใช่ค่ะการปรับสภาพจิตใจนะคะซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้เลยนอกจากตัวเราเองค่ะบางคนนะคะจะมีความสุขได้กับกิจกรรมเบาๆค่ะยามว่างนะคะส่วนบางคนค่ะก็อาจจะไปหันหน้าพึ่งพาความร่มเย็นของศาสนานะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะหากมีวิธีใดที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ควรทำเลยนะคะอีกหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือที่จะทำได้ตัวเองก็คือการที่เราเข้านอนให้เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าการนอนนะคะเป็นวิธีการพักผ่อนแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายได้ดีที่สุดค่ะเนื่องจากว่าร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนเป็นดั่งน้ำพุแห่งความอ่อนเยาว์ออกมาถึง2ชนิดเลยนะคะคุณชาย
ค่ะ
ตัวแรกค่ะก็คือเอริโทโพอิตินค่ะแล้วก็ตัวที่2ก็คือ growth hormone นะคะเป็นฮอร์โมนค่ะที่ช่วยเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมทุกเซลล์ในร่างกายนะคะรวมไปถึงเซลล์ลำไส้ค่ะซึ่งมีการรายงานมาเลยนะคะว่าช่วงเวลาทองของการเข้านอนที่ดีที่สุดนั่นก็คือช่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าค่ะหากเข้านอนในระหว่างนี้นะคะร่างกายก็จะได้รับประโยชน์จากฮอร์โมนทั้งสองชนิดมากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ตรงจุดเกิดเหตุมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับอาหารนะคะปรับลดการใช้ยาหรือว่าปรับสภาพจิตใจซึ่ง3ส่วนนี้ก็คือเป็นสาเหตุของการเกิดลำไส้รั่วด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณเกศพนรินทร์คุ้มรอดเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ฟังนะคะที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าติชมรายการก็สามารถส่งจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรมาได้ค่ะที่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะสสวท.เลขที่924ถนนสุขุมวิทพระโขนงกรุงเทพ10110นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกศนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ